สวัสดีครับเพื่อนๆ เราทีมงานทรายล้างรุ่งเจริญนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ลำลูกกานะครับ เป็นบ้านของลูกค้า ที่ลูกค้าไว้วางใจให้เรามาทำขอบทรายล้างสีขาวเหลือง เพื่อจบกับแกรนิตครับ ขอบบอร์เดอร์ก็จะกว้างประมาณ 10-15 เซนและใส่บัวเสากันเปิด ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มที่จะเคลือบผิวกันตะไคร่น้ำกันเชื้อราแบบด้านนะครับ สีจะไม่เปลี่ยน สีจะเป็นสีเดิมแบบธรรมชาตินะครับ มาดูโดยรอบนะครับตัวนี้เคลือบผิวเสร็จหมดแล้วนะครับ มาดูที่เราเคลือบผิวแล้วว่าจะเป็นแบบไหนครับ เมื่อเราเทน้ำใส่ ผิวของทรายล้างก็จะเหมือนใบบอนครับ น้ำไม่เกาะ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ